ปรากฏข้อเท็จจริงนะครับ บ้านหลังนี้เท่าที่ตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในที่ตรงนี้นะครับ ก็แจ้งว่าเป็นของผู้บริหารระดับสูงของช่อง 3 เรื่องนี้ก็คงจะต้องติดต่อกันไปยังผู้บริหารอีกทีหนึ่งว่าเป็นผู้บริหารท่านใดครับ การกระทำผิดเป็นการกระทำผิดมูลฐานทำให้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เปลี่ยนไปเพื่อการค้า อันนี้เข้ามูลฐานที่จะต้องปปงมายึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดินได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะแปลวัตถุประสงค์ในการใช้อาคารเป็นของส่วนราชการต่อไปครับ ในเมื่ออัยการสั่งไม่ฟ้องในข้อหาเดิมนะครับ ข้อหาเดิมผมเข้าใจว่าสั่งไม่ฟ้องในลักษณะที่จำเลยเนี่ยขาดเจตนานะครับ แต่ณวันนี้คุณรู้เจตนาอยู่แล้ว เพราะว่าตรงนี้มันเป็นภูเขาสูงชันนะครับ ถ้าวันนี้ดำเนินคดีก็เป็นการดำเนินคดีใหม่ ไม่ใช่เรื่องซ้ำนะครับ เป็นเรื่องของการต่อเนื่องจากการกระทำผิดในเรื่องเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากวันนี้ก็จะดำเนินคดีใหม่ในข้อหาบุกรุกทำให้เสียทรัพย์เหมือนเดิม ผมเข้าใจว่าในเรื่องของการทำสำนวนเนี่ยอาจจะมีการเกื้อกูลกันบ้างนะครับ แต่ว่าหลังจากวันนี้จะให้ทางผู้ว่าราชการมากำกับดูแลในการทำสำนวนด้วยตัวท่านเองครับ